สโมสรโรตารีหาดใหญ่ภาค สามสามสามศูนย์ นะคะ ได้มีการร่วมกันกับโรตารีสากล แล้วก็ภาคีเครือข่ายในการปล่อยกุ้งก้ามกรามกว่า หนึ่ง ล้านตัวสู่ทะเลสาบสงขลา เพื่อเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศนะคะ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลค่ะ ที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา สโมสรโรตารีหาดใหญ่ภาค สามสามศูนย์ โรตารีสากล ร่วมกันกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลา สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ ห้า สงขลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมโครงการกุ้งก้ามกรามรักทะเล ปล่อยกุ้งก้ามกรามกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านตัวลงไปสู่ทะเลสาบสงขลา เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศและอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล โดยมีดรจันทนาจันทโชตินายกสโมสรโรตารีหาดใหญ่มาเป็นประธานในการเปิด ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น ท่ามกลางความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะ ที่หวังจะให้โครงการนี้เป็นต้นแบบของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเสริมความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนชายฝั่งในอนาคตค่ะ
พันธุ์กุ้งก้ามกรามจากหนึ่งล้านสี่แสนตัว แล้วก็บางตัวก็จะมีไข่ ซึ่งหนึ่งตัวก็จะมีประมาณ หกหมื่น ไข่นะคะ ซึ่งเรามองว่าการที่เราปล่อยกุ้งในครั้งนี้หนึ่งล้านสี่แสนตัวเมื่อคูณกับจำนวน หกหมื่น ต่อตัวคร่าวๆ ก็จะทำให้ประชากรของกุ้งเพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งเรามองว่าการที่กุ้งเพิ่มอันดับแรกมันจะช่วยสมดุลธรรมชาติฟื้นฟูธรรมชาติในสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะคะ แล้วถัดจากนั้นนะคะจะทำให้แหล่งบริเวณแม่น้ำตรงสวนประวัติศาสตร์ป๋าเปรมเนี่ยค่ะจะมีพันธุ์กุ้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์กุ้ง เพื่อให้กุ้งมีปริมาณมากและสามารถที่จะว่ายน้ำไปมุมไหนก็ได้ เพื่อให้ประชาชนได้เป็นกิจกรรมหนึ่งถัดไปในเรื่องของการประกอบอาชีพค่ะ ซึ่งสโมสรของเราเล็งเห็นว่าการทำกิจกรรมครั้งนี้ และที่สำคัญสุดเราได้ร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกอรมน ในส่วนของพาณิชย์จังหวัด และก็ในส่วนภาคเอกชนอีกหลาย ๆ ที่ เรามองว่าการทำกิจกรรมครั้งนี้ ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน และรักษาสิ่งแวดล้อม เรามองว่ามันคือเป้าหมายหลักของเรา ซึ่งอยู่ในเจ็ดพันธมิตรของ Seven Area สโมสรโรตารี่หาดใหญ่ค่ะ